สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ คังปากน้ำนะครับ เป็นเจ้าของเพจร้านคังปากน้ำ KP แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ คังปากน้ำ KP นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามเพจนะครับ ไลฟ์สดทุกวันอังคารกับวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มตรง มีแบ่งปันพระเครื่อง ท่านใดที่ไม่ได้อยากเช่าพระก็ไปชมกันได้นะครับ เข้าไปเป็นแบบศึกษาราคาพระเครื่องนั้นๆนะครับ แล้วก็มีแบ่งปันเกี่ยวกับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แบบเรียลไทม์นะตอนนั้นนะครับ ก็วันนี้นะครับผมได้ทำคลิปสั้นๆ เช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสได้เช่าพระองค์นี้นะครับ เป็นคือพระสมเด็จวัดพลับหรือว่าพระวัดพลับนะครับ ของสังฆราชพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับ เป็นอาจารย์นะครับของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับอ่านะครับ เป็นสมเด็จพระสมเด็จสังฆราชสุกไก่เถื่อนเนี่ยได้สร้างสมเด็จวัดพลับนะครับ สมเด็จวัดพลับนี่นะครับ เอาเป็นว่าเป็นต้นตำรับของพระเนื้อผงเลยนะครับ และสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนี่คือต้นตำรับของการสร้างพระเนื้อผงเลยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้หลายๆท่านก็อาจจะรู้จักสมเด็จวัดพลับอยู่แล้ว หรือว่าพระวัดพลับอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมมาเจาะลึกรายละเอียดอะไรแบบ เอาเป็นว่าให้แบบเข้าใจกันง่ายๆ แล้วแบบว่ารู้กันแบบ กระจ่างกันไปเลยนะครับ ขออนุญาตเนี่ยผมเช่ามาพร้อมกับตลับนะครับ ขออนุญาตแกะตลับแป๊บหนึ่งนะครับ สภาพก็น่ารักดีแต่องค์นี้เนี่ยมีแบบทีเด็ดอย่างหนึ่งนะ มวลสาร มวลสารองค์นี้เนี่ยน้อยองค์จะเจอแบบแน่นๆอย่างนี้นะ น้อยองค์จะเจอแบบแน่นๆนะ วิธีการแกะตลับเวลาพอแกะห่วงเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ผมบิดห่วงเรียบร้อยแล้วก็จะใช้มีดพวกนี้นะครับ มีดเป็นแบบในเนี่ยแบบวงการพระก็มีนะครับพวกนี้นะครับ แล้วก็ด้านในนี้เป็นตลับปิดหลังนะนะครับ จะลองฟองน้ำนี้นะครับ เราก็เริ่มจากการแกะฟองน้ำก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ เอาไปแบบหั่นแทงลงไปแค่ครึ่งเดียวนะ แล้วก็พอฟองน้ำยกขึ้นมาส่วนตัวผมเนี่ยผมจะจับฟองน้ำยกเองนะครับ ไม่ใช้มีดแทงอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็แกะพระเนื้อผงออกมาจากตลับต้องค่อยๆนะครับ ต้องใจเย็นนะ อันนี้ตลับทำมาหลวมนิดหน่อยนะครับ ก็เลยแกะง่ายหน่อย แต่ถ้าตลับแน่นๆเนี่ยต้องอันตรายระวังนะครับ เรื่องการยัดเข้าไปเดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวผมสอนวิธียัดเข้าไปด้วยนะครับอ่ะนะครับ องค์นี้หลายๆท่านถามว่าทำไมถึงพิเศษ ดูก่อนนะครับ ดูก่อนเลย วัดพลับองค์นี้นะครับ นี่ทุกท่านเห็นอะไรไหม แน่นๆเลยนะพระผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะครับ มีเหงื่อดูดิครับ เข้มๆมีเนื้อที่แบบแน่นๆดูด้านหลังนี่ และผมสันนิษฐานว่าเดี๋ยวผมใส่กล้องซูมให้ก่อนนะ เดี๋ยวผมใส่กล้องซูมให้ก่อนนะนะครับ และผมสันนิษฐานว่าองค์นี้เนี่ยนะมีลงรัก ไม่ต้องสันนิษฐานหรอกเป็นจริงนะครับ เพราะว่าเนี่ยมีคราบรักเหลือเนี่ยครับรัก นี่รักนะครับ ลงรักมานะครับ องค์นี้ก็จะมีพวกคราบรักบ้างนะครับ เนี่ยตามจุดต่างๆขององค์พระก็ยังเห็นอยู่นะครับ ยังมีอยู่นะครับ แต่เจ้าของเก่าน่าจะล้างไปนะครับ พวกคราบรักนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะปิดบังทัศนวิสัยขององค์พระนะครับ บางทีอาจจะไม่มองไม่เห็นพระนะครับ บางทีลงรักเยอะๆนะครับ น่าจะลงหนาเหมือนกันนะนะครับ ดูจากรักองค์นี้น่าจะแน่นหนาเหมือนกันนะ องค์นี้เนี่ยพูดตรงนะครับ ไม่พิเศษที่รักนะครับ แต่พิเศษตรงที่ความมวลสารดูดิครับ องค์นี้นี่เม็ดดูดิครับพวกผมเรียกว่าโดยส่วนตัวนะผมเรียกว่าเม็ดพวกนี้เป็นเม็ดเม็ดข้าวสุกโดยส่วนตัวนะครับแต่ว่าท่านอื่นเรียกยังไงผมไม่รู้นะแต่ว่าผมเรียกว่าเป็นเม็ดข้าวสุกเหมือนข้าวสุกอะข้าวที่หุงสุกแล้วอะนะครับเพราะว่าเวลาส่องลงไปเนี่ยมันมีแบบหนึบนุ่มยังไงไม่รู้นะครับตรงมวลสารนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงนะครับอันนี้เป็นสมเด็จวัดพลับขออนุญาตอธิบายพิมพ์ก่อนนะครับเป็นพิมพ์พุงป่องใหญ่นะนะครับพุงป่องใหญ่พุงป่องใหญ่นะครับตรงนี้จะป่องใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับล่ำบึกเลยนะตรงนี้นะครับพุงป่องใหญ่นะครับวัดพลับพิมพ์พุงป่องใหญ่นะครับสมเด็จวัดพลับเนี่ยพิมพ์นี้นะครับถ้าสวยๆสภาพสวยๆ สองแสน กว่าบาทยินดีรับเช่านะครับองค์นี้เนี่ยถามว่าน่ารักไหมน่ารักนะครับแต่อาจจะไม่ถึงสวยแชมป์นะครับด้วยว่าแต่ฟองเนี่ยเต็มมากแต่ว่า อาจจะมีจุดแบนบ้างโดนผ่านการใช้งานมาอย่างเงี้ยนะครับราคาก็ลดหย่อนกันไปนะตามสภาพผมยินดีรับเช่าทุกสภาพนะจะหักซ่อมหรือว่าจะสวยแชมป์ก็ได้นะนะครับและพิมพ์นี้สวยๆ สองแสน กว่าบาทนะครับขอบอกเรื่องเงินไกลราคาก่อนนะครับยินดีรับเช่านะครับและวัดพลับสมเด็จวัดพลับนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์วันทานะครับเป็นพิมพ์วันทาวันทาเสมานะครับสวยๆหลาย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 แสนนะครับ สวยๆหลาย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 แสนนะครับบางคนตีกันเป็นล้านนะครับก็ท่านใดมีก็ยินดีรับเช่านะครับเอาเป็นว่าทุกสภาพด้วยกันนะครับอ่ะเรามาเจาะลึกรุ่นนี้พิมพ์นี้กันดีกว่านะครับพิมพ์พุงป่องใหญ่นะครับอย่างแรกที่อธิบายไปเนี่ยครับตรงนี้ใหญ่ๆล่ำๆอ้วนๆเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วยกขึ้นมาเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นพิมพ์พุงป่องใหญ่นะนะครับแขนชิดๆนิดนึงนะครับเนี่ยแขนจะชิดๆนิดนึงนะครับแล้วพุงป่องใหญ่เนี่ยครับอ้วนๆล่ำๆเป็นพิมพ์ที่ล่ำมากนะครับน่ารักดีนะครับสวยๆก็ สองแสนกว่าบาทนะครับอ่ะองค์นี้นะครับพิเศษตรงที่มวลสารเดี๋ยวผมซูมให้ดูก่อน นี่ทีเด็ดเลยนะองค์นี้เนี่ยนะครับน้อยองค์จะเจอทีอย่างแรกมวลสารที่ท่านยกขึ้นมาเนี่ยนะน้อยองค์จะมีนะครับ พวกเม็ดข้าวสุกเนี่ยครับ เนี่ยผมเรียกว่าเม็ดข้าวสุกนะนะครับทำไมผมถึงเรียกเม็ดข้าวสุกเดี๋ยวผมมาแบบส่องกล้องลึกกว่านี้อีกทีนึงถ้าในที่เห็นเนี่ยนะเม็ดพวกพวกมวลสารที่ผมบอกว่าเม็ดข้าวสุกเนี่ยนะองค์นี้มีเยอะมากนะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ย สี่อันเนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเรียกว่ายังไงแต่ผมโดยส่วนตัวผมเรียกว่าเม็ดข้าวสุกทำความเข้าใจด้วยตัวเองก่อนนะครับผมเนี่ยนะครับผมเรียกว่าเม็ดข้าวสุกนะครับเพราะว่าเวลาส่องเข้าไปเนี่ย นะครับจะมีความเหมือนแบบข้าวที่สุกข้าวที่หุงสุกนะนะครับและพอมองไปเนี่ยจะมีความมันๆวาวๆนะเดี๋ยวผมส่องกล้องส่องพายให้ดูดีกว่านะ เนี่ย พอเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยชัดเจนเลยนะ พอส่องลงไปเนี่ยจะเหมือนเม็ดข้าวสุกผมโดยผมเนี่ยเวลาผมเรียกผมไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแต่ว่าผมใช้ความคิดแล้วก็ลองพิจารณาว่าเหมือนกับอะไรแล้วยกตัวอย่างขึ้นมาเพื่อได้จำง่ายขึ้นนะครับเพื่อให้จำพวกมวลสารนี้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็เรียกว่าอันเนี้ยเป็นเม็ดข้าวสุกนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยจะได้จำง่ายนะครับ และสองเนี่ยเหมือนลักษณะเหมือนเวลาพอมองปุ๊บส่องปุ๊บนึกถึงได้เลยนะครับ พอส่องปุ๊บนึกถึงได้เลยนะครับ จะมีส่องลงไปเนี่ยนะพวกเม็ดใหญ่ๆเนี่ยนะครับ จะมีความขาวใสๆเหมือนวุ้นนะครับ แล้วก็จะหนึกๆนุ่มๆเหมือนพวกเม็ดข้าวเม็ดข้าวที่หุงสุกนะครับ จะมีความหนึกๆนุ่มๆใสๆและ และเนี่ยเนี่ยวุ้นๆนะครับ พวกเม็ดสีขาวๆเนี่ยนะนะครับ จะมีความหนึกนุ่มใสๆแล้วก็วุ้นๆนะนะครับ ผมเลยเรียกว่าเม็ดข้าวสุกนะ อย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะนะครับ ผมก็เลยเรียกว่าเม็ดข้าวสุกนะ จะได้จำง่ายๆ แล้วก็เนื้อหาของพระเนี่ยนะครับ พระวัดพลับเนี่ยเป็นพระที่ลึกนะครับเนี่ยบางองค์เนี่ยกดลึกกดลึกๆก็ลึกสวยเลย ถ้าองค์นี้สวยๆก็ลึกเหมือนกันนะผมว่านะครับ องค์นี้น่าจะเลี่ยมเก่ามานะครับ เพราะว่าขอบท่านเนี่ยดูจะเหมือนมีเหงื่อกินนะครับ เหงื่อที่เข้าไปเนี่ยฉ่ำๆนะ เดี๋ยวผมมาอธิบายอีกรอบนึงด้านหลังนะครับ เดี๋ยวอธิบายด้านหน้าก่อนนะครับ สมเด็จวัดพลับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมใส่กล้องซูมนี่ก่อนนะครับ สมเด็จวัดพลับเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการเขาเรียกว่า ปริลานนะครับ ปริลานนะครับ จะมีรอยลานด้านข้างอะไรพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยรอยปริลานพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยรอยลานเล็กๆ รอยแตกระแหงนะครับ รอยแตกระแหงนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ รอยแตกระแหงพวกเนี้ย รอยแตกระแหงพวกเนี้ย เนี่ยรอยแตกระแหงเนี่ย วัดพลับเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ หลาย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 องค์ที่พบเจอมาเนี่ยนะที่เพิ่งเช่ามาที่ที่ที่เช่ามานะครับ ก็จะมีรอยแตกระแหงพวกเนี้ยนะครับ ไม่มากก็น้อย อ่า ไม่มากก็น้อยนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่จะอย่างน้อยเนี่ยต้องมีด้านข้างพวกเนี้ยนะครับ เนี่ย เนี่ยจะมีพวกด้านข้างพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าต่อมาก็บางองค์ก็เยอะๆหน่อยก็มีการเนี่ยตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยเนี่ยทำให้ดูง่ายเลยนะ นี่ทำให้ดูง่ายเลยนะครับ นี่เป็นธรรมชาติของสมเด็จวัดพลับนะครับ นี่คือธรรมชาติของสมเด็จวัดพลับเลยนะ รอยแตกระแหงพวกนี้นะครับ อ่ะ แล้วดูเนื้อหานะครับ นี่นะครับ เนื้อหาของท่านเนี่ย เอาว่าผมยกตัวอย่างเหมือนกับคล้ายๆกับสมเด็จ บางขุนพรหมเลยนะ อ่า ผมลองดูเนี่ยนะครับ เนื้อหาของวัดพลับเนี่ยมวลสารนะ คล้ายๆกับสมเด็จบางขุนพรหมเลยนะครับ สีเหมือนเนี่ยเนี่ยครับ สีขาวๆนะครับ เนื้อท่านเนี่ยจะเป็นสีขาวๆนะครับ จะมีเม็ดดำๆนะครับ ในมวลสารจะมีเม็ดดำๆ มีเม็ดแดงบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ สีขาวๆอย่างนี้นะครับ เนื้อวัดพลับจะคล้ายๆกับพวกเนื้อสมเด็จบางขุนพรหมเลยนี่ และแน่นหนึกนุ่ม อ่า เดี๋ยวผมส่องกล้องส่องพระก่อน และแน่นหนึกนุ่มนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนี่ชัดเจนเลยนะ ดูดิครับ เหมือนสีเหมือนเปลือกไข่ไก่นะ นะครับ คล้ายๆกับพวกเปลือกไข่ไข่ไก่นะนะครับ แล้วจะมีรอยลานเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วดูดิครับ อ่า เนื้อเนี่ยอย่างกับสมเด็จบางขุนพรหมเลย ตรงนี้โซนขาวๆนี่คล้ายๆเลยนะเหมือนๆเลยนะนะครับเพราะว่าวัดพลับนี่เป็นต้นตำรับของพระเนื้อผงเลยก็ว่าได้นะครับ นี่โอ้โห ร้อยกว่าสองร้อยปีได้มั้งครับวัดพลับเนี่ยนะครับเก่ามากๆนะครับเก่ามากๆนะครับเป็นต้นตำรับเลยนะครับแล้วก็สมเด็จสังฆราชสุไก่เถื่อนเนี่ยเป็น อาจารย์ของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับโอ้โหผมพูดไม่ค่อยชัดเลยนะ <laughs> นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับและที่ผมบอกเนี่ยรอยแตกระแหงพวกนี้เป็นธรรมชาตินะครับขององค์พระเนี่ยนะครับแล้วดูดิครับในเนื้อท่านเนี่ยท่านจะเห็นว่าจะมีเนี่ยนะเม็ดดำๆนี่ เม็ดดำๆในมวลสารเนี่ยนะนะครับในมวลสารในเนื้อเนี่ยนะครับทุกท่านจะเห็นนะ ว่ามีเม็ดดำๆนี่ เม็ดดำๆนี่ชัดเจนเลยนะ เม็ดดำๆนะครับเม็ดดำๆพวกนี้นะครับมีเยอะหลักทั่วองค์เลยเม็ดดำๆนะครับเนี่ยเม็ดดำๆนะ นี่นะครับนี่เม็ดดำๆพวกนี้นะครับเนี่ย เม็ดดำๆพวกนี้นะครับ นี่ ชัดเจนเลยเม็ดดำๆเนี่ยนะ มีเม็ดแดงบ้างนะครับ มีเม็ดสีแดงๆบ้าง เม็ดดำๆมีเยอะนะครับเนี่ยเม็ดดำๆพวกเนี้ยนะครับเนี่ยเม็ดดำๆพวกเนี้ยนะครับ เม็ดดำๆพวกเนี้ยแต่นี้เป็นลักนะนะครับอันนี้มีเม็ดดำๆมีเม็ดดำๆบ้างเนี่ยเนี่ยเม็ดดำๆทั่วองค์เลยนะ นี่เม็ดดำๆก็เป็นจุดพิจารณาได้มีเม็ดแดงเล็กน้อยนะครับนี่เนี่ยเม็ดดำๆพวกนี้นะครับส่องเข้าไปเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับเม็ดดำๆพวกนี้ผมส่องเข้าไปเนี่ย จะเฉกเช่นเดียวกับผมโดยความเข้าใจผมนะจะคล้ายๆเอาเปรียบเทียบเฉยๆนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเป็นไอ้นี่นะคล้ายๆกับเม็ดแมงลักนะเวลาส่องเข้าไปเนี่ยจะจะนุ่มๆวุ้นๆหน่อยเม็ดดำๆพวกนี้เนี่ยเนี่ย ท่านที่ส่องเข้าไปเนี่ยนะเนี่ยเม็ดนี้ชัดๆเลยเม็ดนี้ใหญ่นะครับ จะเหมือนแบบวุ้นๆเหมือนเม็ดแมงลักนะครับเหมือนลักษณะคล้ายๆกับเม็ดแมงลักเอาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับเนี่ยจะมีคล้ายๆกับเม็ดแมงลักพวกนี้นะครับเนี่ยคล้ายๆกับเม็ดแมงลักนะนะครับและดูนะครับดูเนื้อเนื้อท่านนะครับดูเนื้อผงนะครับนี่ นะนะครับอ่า แน่นๆนะครับแน่นๆเลยนะครับ นี่ แน่นๆเลยนะนะครับ หนึกนุ่มแน่นนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยของพระสมเด็จวัดพลับนะครับ นี่หนึกนุ่มแน่นและพระองค์นี้ หลากหลายองค์ประกอบเลยที่ผมเรียกว่าทีเด็ดเพราะว่าอะไรหลากหลายองค์ประกอบเลยนะขอบท่านเนี่ยผมว่าเลี่ยมมานะแล้วมีโดนเหงื่อนี่มีเหงื่อนะมีเหงื่อนะขอบกับด้านหลังนี่มีเหงื่อนะเดี๋ยวผมมาส่องกันนี่ตรงนี้เลยเริ่มจากข้างบนก่อนเลยข้างๆก่อนเลยนะ ทุกท่านก็จะเห็นนะครับเวลาโดนเหงื่อเนี่ยพระจะอมเหลืองๆและจะมีความฉ่ำความแบบ แบบความฉ่ำๆความมันๆมากขึ้นนะ เวลาพระโดนเหงื่อเนี่ยบริเวณตรงนี้เห็นชัดเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆดูกันก่อนนะเนี่ยตรงบริเวณตรงนี้นะครับจะเห็นเลยเห็นชัดเลยเดี๋ยวผมส่องกล้องเข้าไปอีกรอบหนึ่งนี่ super zoom เข้าไปเลยอ่านี่ชัดเจนเลยนะ นี่นะครับจะเห็นว่า มีความเวลา เนื้อวัดพลับที่โดนเหงื่อเนี่ย สังเกตดูนะจะมีความมัน ความวาวความหนึกความนุ่มมากยิ่งขึ้น อ่า จะมีความมัน ความหนึกความนุ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับเนื้อวัดพลับเนี่ยเวลาโดนเหงื่อนะบริเวณตรงนี้เลยนะเนี่ย ผมเรียกว่าเนื้อที่โดนเหงื่อนะเนื้อที่โดนใช้งานมานะโดนเหงื่อมานะครับโดนเหงื่อกินซึมเข้าไปในเนื้อนะพวกนี้จะมีความมัน ความหนึกความนุ่มมากยิ่งขึ้นความแน่นนะ เนี่ยเนื้อพวกนี้ที่โดนเหงื่อนะครับจะมีความแบบมันเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยจะมีความมันมากยิ่งขึ้นเนื้อในเห็นไหมเนื้อในวัดพับจะเป็นสีขาวๆนะนี่ครับเนื้อในวัดพับจะเป็นสีขาวๆนะเดี๋ยวผมซูมอีกรอบหนึ่งนี่ เนื้อในวัดพลับนี่เห็นข้างชัดๆเลยนะข้างในเนี่ยที่เปลือกเนี่ยที่โดนเหงื่อเนี่ยนะจะเป็นสีมันๆอ่าสังเกตดูนะครับ จะเป็นสีมันๆข้างนอกเปลือกที่โดนเหงื่อเนี่ยจะเป็นสีมันๆแต่ว่าเนื้อด้านในเนี่ยนะ ส่องเข้าไปอ่าเห็นไหมจะเป็นสีเนื้อผงสีขาวๆนี่คล้ายๆเหมือนเหมือนกับบางขุนพรหมเลย นะ จะเป็นสีขาวๆนะครับเนี่ยเนื้อวัดพับเวลาโดนเหงื่อเนี่ยเหมือนกับบางขุนพรหมเวลาเนื้อจัดๆเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหนี่ชัดเจนเลยขาวๆอมเหลืองๆขาวๆอมเหลืองๆนะครับมันๆเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เนื้อเนี่ยชัดเจนเลยนะเนี่ยอย่างนี้นะครับตรงเนี้ยบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวส่องกล้องให้ดูก่อนนะบริเวณตรงนี้จำไว้นะครับบริเวณตรงที่ผมชี้นะตรงนี้นะเนี่ยเดี๋ยวผมส่องเข้าไปปุ๊บจ๊ะเลยนะ นี่ โอ้โหตรงบริเวณตรงนั้นนี่ชัดเจนเลย อย่างกะสมเด็จบางขุนพรหมที่เวลาเนื้อจัดๆนี่ เนี่ย เหมือนเหมือนกันเลยนะครับเหมือนเหมือนกับสมเด็จบางขุนพรหมที่เนื้อจัดๆกันเลยนะครับเนี่ยแล้วเนื้อในท่านจะขาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนเหมือนกับสมเด็จบางขุนพรหมเลยนะครับเนี่ยเวลาเนื้อจัดๆเวลาโดนเหงื่อเหมือนเหมือนกันเลยเนี่ยมันมันมีไข่ไข่อ่าเออลืมพูดเลยต้องมีไข่ไข่แบบเหมือนไข่ไข่มันมันอย่างเงี้ยนะครับสีอมเหลืองๆนะขาวๆปนเหลืองนะแล้วมีจะเป็นธรรมชาติของเขานะครับที่ของเก๊เนี่ยเวลาเวลาทำตั้งใจทำขึ้นมาเนี่ยนะเวลาของเก๊จะทำขึ้นมานะจะเป็นสีแบบ สีแบบสีทา จะสีไม่หนึกนุ่มเข้าลงไปอ่าเข้าใจนะนะครับสีจะสีเหมือนสีทาตั้งใจทำนะเวลาของเกนะครับจะไม่หนึกนุ่มลึกลงไปเหมือน เฉกเช่นเดียวกับของแท้นะ นะครับเออนี่เข้าใจง่ายดีนะครับแล้วองค์นี้เนี่ย ผมว่าองค์เดียวเนี่ยนะเป็นองค์ครูได้เลยนะ เป็นองค์ครูได้เลยนะครับเพราะว่ามวลสารเนี่ยครบบางบางบางองค์เนี่ยไม่มีนะพวกเม็ดข้าวสุกอะไรพวกนี้ที่ผมเรียกนะเม็ดข้าวสุกบางองค์เนี่ยไม่มีนะและบางองค์เนี่ยเนื้อแตกระแหงพวกเนี้ยไม่ค่อยมีให้ดูนะบางองค์เนี่ยน้อยนะครับที่แบบเยอะๆเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับแล้วก็เนื้อเนี่ยครบทุกโซนเลยโซนแบบปกติใสๆขาวๆโซนอมเหงื่อนี่โซนเนื้อจัดมีลงรักโซนที่ลงรักให้ดูด้วยอ่านี่ครบเลยนะเนื้อในมีให้ดูด้วยองค์นี้เนี่ยครบจบองค์เดียวเลยถือว่าเป็นองค์ครูเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นองค์ครูเลยนะ นี่ไม่จำเป็นที่ต้องแพงนะครับองค์ครูทุกสภาพไหนนะครับที่มีพระองค์ไหนเนี่ยที่มีองค์ประกอบเยอะๆนะผมแนะนำเลยนะท่านเช่าเก็บไว้ ถ้าพอมีกำลังเช่าเก็บไว้ ไม่จำเป็นที่ต้องพระหลายๆแสนนะไม่จำเป็นพิมพ์เนี่ยพิมพ์พุงป่องใหญ่นะไม่จำเป็นที่ต้องซื้อพระแชมป์มาดูเป็นองค์ครูไม่จำเป็น ซื้อพระที่มีพอมีเค้าโครงน่ารักน่ารักสภาพน่ารักและมีมวลสารที่แบบครบๆแบบ ที่มีหลายๆอย่างให้ท่านได้ศึกษาและมีเนื้อหลายโซนหลายแบบให้ท่านดูเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าได้ดูหลายๆหลายๆแบบรสชาติในองค์เดียวนะองค์นี้นี่ครบจบเลยเนี่ยด้านหลังเนี่ยผมพลิกมาด้านหลังแล้วนะ นี่ชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยเนื้อเวลาโดนฉ่ำๆนะ เวลาฉ่ำๆเหงื่อนะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาฉ่ำๆตรงนี้บริเวณตรงนั้นนี่ฉ่ำเยอะนะเนี่ยจะมีไข่ๆเนี่ยโอ้โหเวลาสะท้อนกับไฟเนี่ยไข่ๆมันๆเลยนะนี่ นี่มีลักด้วย ลักยังติดหนึกแน่นอยู่เลยนี่ มีไข่ไข่มันๆนี่มันๆเลยเวลาเนื้อ เนื้อท่านเนี่ยนะครับ เวลาโดนเหงื่อเนี่ยดูดิสะท้อนแสงขึ้นมาเนี่ยนะครับจะเป็นไข่ไข่มันๆเลยนะตรงเปลือกๆเนี่ยดูดิครับ เนี่ยจะเป็นไข่ไข่มันๆเลยนะ โอ้โหนี่ชัดเจนเลยนี่ชัดเจนเลยนะครับ โหนี่แบบ ลงลึกรายละเอียดจริงๆยาวหน่อยนะครับคลิปนี้เชื่อผมเถอะว่าท่านดูจบแล้วเนี่ยท่านจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นไม่มากก็น้อยหรือกันนะครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับให้ทุกเพื่อนๆของทุกทุกท่านเนี่ยได้ชมกันนะครับจะให้เป็นประโยชน์นะครับและอย่าลืมถ้าอยากให้มีคลิปต่อๆไปกดหนึ่งในคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับทั้งใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube นะครับกดหนึ่งในคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับจะได้ทำคลิปต่อๆไปนี่นะเวลาเช่าพระมาเนี่ยผมทำคลิปเนี่ยมีความสุขนะครับบางทีก็มาแบ่งปันเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับไม่มากก็น้อยผมเชื่อว่าทุกท่านที่ได้ชมเนี่ย ก็มีความรู้ไม่มากถ้าได้ความรู้ไม่มากก็น้อยด้วยกันอ่าเนี่ย เนื้อที่มันๆพวกเนี้ยนะครับโดนเหงื่อเนี่ยฉ่ำๆพวกเนี้ยนี่แท้ดูง่ายเลยนะเนี่ย เนี่ยอย่างกับสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยดูนี่ครับอย่างเงี้ยเลย นี่ดูได้ดูวัดพลับเป็นได้บางขุนพรหมด้วยนะครับเนี่ยช่ำๆเวลาบางขุนพรหมฉ่ำเหงื่อนี่อย่างนี้เลยนะเนี่ยมันมันไข่ๆอย่างนี้นะเหมือนเหมือนกันเลยอ่าเนี่ยเหมือนเหมือนกันเลยเนื้อในขาวๆเนี่ยนะโอ้โหชัดเจนตรงนี้ชัดเจนนะวันนี้นะครับเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ กับสมเด็จวัดพลับนะครับพิมพ์พุงป่องใหญ่นะครับท่านใดมีวัดพลับสมเด็จบางขุนพรหมสมเด็จวัดระฆังสมเด็จวัดเกศชัยโยหรือพระอื่นๆเกจิอาจารย์ทั่วไปตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านยินดีรับเช่าทุกสภาพแล้วก็ตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านบริการด้วยเงินสดนะครับสามารถส่งรูปมาทางไลน์นะครับใต้คลิปนี้นะครับหรือว่า ไลน์แอดนะครับเนี่ย ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรนะครับแคปไปได้เลยหยุด stop stop วิดีโอแล้วก็แคปไปได้เลยนะไอเบอร์โทรผม ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็ชื่อเพจร้านคังปากน้ำ เค พี นะครับอ่ะเดี๋ยวผมผมเดี๋ยวผมไม่ลืมคำพูดนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใส่พระผงใส่ตลับนะครับนี่อย่างแรกผมจะจัดฟองน้ำก่อน บีบฟองน้ำก่อนให้เข้าที่ก่อนนะและอย่างที่สอง ผมจะยัดลงไปนะครับเวลาเอาพระเนี่ยผมจะจับอย่างนี้นะให้แน่นๆนะครับและจับพระเวลาอย่างนี้นะครับจะเอาหัวลงก่อน หัวลงก่อนนะครับนี่หัวลงก่อนปุ๊บ ลงปุ๊บด้านล่างพอเห็นโอเคแล้วนะกดด้านล่างเบาๆค่อยๆทีละนิดทีละ step ทีละ step นะครับนี่ทีละ step นะ นี่อย่างนี้เลยทีละ step นะครับ อ่าทีละ step นะ นี่ชัดเจนแล้ว แล้วพอเสร็จปุ๊บก็เบาๆกดเบาๆให้กดลึกลงไปให้ทั่วๆนะครับทำให้ทรงเนี่ยเข้าที่นะแล้วคุณก็จัดตลับดูนะครับเนี่ยเวลาปิดตลับปุ๊บ โอเคยังเข้าตลับแบบนี้ทรงโอเคยังนะครับอย่างนี้โอเคยังนะครับนี่ คุณลองจัดดูนี่อ่าโอเคนะประมาณนี้แล้วคุณก็บิดห่วงกลับได้เลยนะครับอ่าบิดห่วงกลับได้เลยอ่ะวันนี้จบคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงนี้ครับท่านใดอยากมีคลิปต่อไปกดหนึ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคังปากน้ำขอลาไปก่อนเพียงนี้ครับสวัสดีครับ